Good morning นะคะทุกคนกลับมากับ saranya c vlog กันอีกแล้วนะ เฮ้ย งงอะไรอ่ะ อุ๊ยนอนละงงเหรอฮะนี่นะคะทุกคนเป็นวันที่ยุ่งของเรากันมากเลยนะ มีกิจกรรมมากมายแน่นอนนะคะ จะต้องออกไปทะเลมี photo shoot ไปถ่ายงาน ทุกคนผมปอนนี่คือแบบยาวมากๆแล้วนี่คือไม่ได้มีผมต่อไม่มีอะไรแล้วนะ ดูตัวเองในกระจกเมื่อวันก่อนแบบเฮ้ยผมยาวงงมากถ้าเพื่อนๆคนไหนได้ติดตามมาสักพักนึงนะคะจะรู้ว่าปออ่ำ ปล่อยผมดำมาเกือบปีปีกว่าได้ไหมแล้วคือไม่ทำอะไรผมเลยแบบแทบจะแบบเรียกว่าไงอะแค่เล็มยังไม่ได้เล็มเลยอะทุกคนปีที่แล้วผมปอแบบอย่างนี้เลยอะ หนึ่งปีนิดๆนะคะผมยาวมากดูสิแล้วผมสุขภาพดีขึ้นเยอะเลยไม่เป็นไรแปลกๆคือแบบพอไปต่อผมมาแล้วพอถอดผมอะจะอึ้งกับความแบบเฮ้ยผมจริงๆฉันมันก็แบบมันก็มีนี่หว่าไม่เห็นจะมันต้องไปต่ออะไรเยอะแยะมากมายปอบำรุงปอเสริมปอทำนู่นทำนี่ไม่กัดสีผมจนแบบเฮ้ยผมยาวแล้วช่วงนี้นะคะทุกคน สภาพบ้านเมืองที่เมืองไทยก็ไม่ค่อยดีเลยเนาะปออยากจะขอเป็นกำลังใจให้เพื่อนๆทุกคนเนาะรู้สึกว่าเมื่อคืนจะหนักสุดเท่าที่ปอเห็นมาแล้วนะเออ ปอก็มีโพสต์นู่นโพสต์นี่ไปใน ไอ จี Story อะไรอย่างงี้อยู่เนาะปอก็มีเรียกว่าไงอะมีความคิดเห็น หนักแน่นมากๆที่ อยากจะเป็นกระบอกเสียงให้เพื่อนๆที่ไทยอะไรอย่างเงี้ยเพราะปอรู้ว่า ปอก็เห็นมาว่าแบบมันเป็นยังไงอะเออและสิ่งที่ปออยากจะให้มันมีการเปลี่ยนแปลงอะไรอย่างเงี้ย ก็นะคะ ปอขอเป็นกำลังใจเพื่อนๆทุกคนที่ไทยนะคะดื่มคอลลาเจนนิดนึงนะคะกับ แก้วหมาปักที่ปอได้มา <laughs> นี่พูดถึงเรื่องการเมืองก็ซับซ้อนปอไม่ควรที่จะออกมาพูดอะไรอย่างเงี้ยเท่าไหร่นะคะแต่ถ้าเกิดว่าปอคิดยังไงปอก็อยากจะใช้กระบอกเสียงของปอให้มีประโยชน์มากที่สุดเนาะเพราะว่า ปอเข้าใจว่าแบบเหมือนกับสมมติปออย่างเงี้ยมัน เออพูดยากว่ะ ปอได้เห็นสิ่งหลายๆอย่างที่แบบปอได้เห็นตั้งแต่ปออยู่ต่างประเทศมาเพราะว่าอยู่ในเมืองไทยคือไม่มีทางที่จะได้เห็นแน่นอนอะไรอย่างเงี้ยและสิ่งนั้นที่ปอได้เห็นคือแบบ เอิ่มประเทศไทยถ้าเกิดเป็นประเทศแห่งประชาธิปไตยจริงๆอ่ะ ก็ขอให้มันเป็นอย่างนั้นเนาะเออมีสิทธิ์มีเสียงที่จะพูดอย่างที่เราต้องการ นั่นคือสิ่งที่ถูกต้องถูกป่ะตอนนี้มันเหมือนกับเขาพูดว่ามันเป็นแต่จริงๆเพราะว่ามันก็ไม่ค่อยได้เป็น <laughs> นึกออกปะมันเป็นแต่แบบอีกแบบหนึ่งนะอะไรอย่างเงี้ยเอออยากจะบอกว่าทุกคนว่าปอไป fake tan มาจากที่เพื่อนเห็นกันหน้าปอคือแบบขาวกว่าตัวเยอะเลยนะเพราะว่าอย่างที่บอกไปวันนี้เราจะมีไป photo shoot ที่ทะเลไปเที่ยวทะเลกันอะไรอย่างเงี้ยผิวก็เลยจะดูมีความเข้มกว่าหน้านิดนึงนะคะแต่ก็ยังมีความเนียนอยู่นะถึงเราจะ tan แต่เราต้องเนียนนะคะ เนาะหน้าก็จะต้องเนียนนะปอรู้สึกว่าหลายๆอย่างในยุคสมัยเนี้ยถึงแม้ไม่ได้พูดถึงการเมืองไทยอะไรก็แล้วแต่อย่างเช่นแบบ Black Lives Matter อะไรเงี้ยทุกอย่างหลายอย่างในโลกเราตอนนี้มันเปลี่ยนไปเยอะมากเรื่องโซเชียลมีเดียนู่นนี่อะไรหลายอย่างที่แบบบางสิ่งที่มันเคยโดนปิดโดนกั้นไม่อยากจะให้โลกรู้หรือเห็นมานานอะไรเงี้ยมันไม่สามารถที่จะปิดบังกันได้ขนาดนั้นแล้วอะไรเงี้ยถึงแม้ยูจะเป็นเจ้าของสื่อเจ้าของหนังสือพิมพ์เจ้าของช่องโทรทัศน์อะไรเงี้ยโซเชียลมีเดียมัน powerful ตรงนี้แหละทุกคนคือแบบทุกคนสามารถพูดอะไรก็ได้อย่างที่ยูคิดและต้องการนะคะแล้วมันไม่มี bullshit ที่จะแบบมานั่งบังว่าเฮ้ยห้ามพูดอย่างนี้ห้ามอะไรอย่างนี้ซึ่งมันมีทั้งด้านดีและด้านไม่ดีเนาะอย่าง Black Lives Matter อย่างเงี้ยที่ต่างประเทศมีหลายอย่างมากที่แบบตำรวจทำกับคนดำแต่คือเขาปิดมาตลอดแบบปิดข่าวอะไรเงี้ยไม่ให้คนเห็นมาตลอดแต่ตอนเนี้ยโซเชียลมีเดียมันเข้ามามันทำให้แบบทั้งโลกได้เห็นความจริงมากขึ้นนะและหนึ่งอย่างเลยนะตอนเนี้ยส่วนมากอ่ะคนที่เขาออกมาพูดหรืออะไรเงี้ยส่วนมากจะเป็นคนรุ่นเรากันเว้ยรุ่นปอรุ่นแบบแบบรุ่นเราอ่ะซึ่งแบบเฮ้ยสมัยตอนนู้นพ่อปอออกไปประท้วงตอนสมัยนู้นเลยพ่อปอไปแล้วปอพ่อปอโดนจับเข้าคุกนอนคุกเลยนะทุกคนเออแล้วคือแบบพอปอมาดูสมัยนี้ปอเฮ้ยแบบ มันถึงรุ่นเรา my generation is doing the work doing the job แล้วอะเออจากสมัยนู้นที่พ่อไปทำมาแล้วตอนนี้คือสมัยมึงแล้วที่มึงจะต้องทำอะไรสักอย่างอะไรอย่างเงี้ยแต่ปอก็แบบทำในแบบของปอค่ะตอนก่อนที่ปอจะโพสอะไรอย่างเงี้ยปอแอบกลัวด้วยนะทุกคนกลัวว่าแบบเฮ้ยกูจะงานเข้าปะวะเพราะว่ามันเหมือนกับปอเป็นอยู่ในอยู่ในที่กว้างนิดนึงอะเออก็จริงแต่ ปอมีกระบอกเสียงแต่คือถ้าเกิดปอจะอยู่เฉยๆมันเป็นไปไม่ได้นึกออกปะปอไม่ควรที่จะแบบนิ่งนอนใจทำให้แบบทุกๆอย่างมัน ผ่านไปโดยที่แบบไม่ทำอะไรอะและการที่ปอมาพูดในวิดีโอนี้ก็คืออีกหนึ่งทางที่ปออยากจะมาเป็นกระบอกเสียงให้เหมือนกันนะเนาะทุกคนตัวที่ปอใช้ fake tan ปออยากจะมาบอกกันว่าปอใช้ Bondi Sand ตัวนี้เหมือนเดิมนะปอเคยทำวิดีโอ fake tan ไปนานมากๆสองปีสามปีแล้วนะคะเราจะใช้กับตัวมิดแบบนี้เหมือนเดิมนะคะเผื่อเพื่อนๆคนไหนสงสัยกันคนเดียวอีกแป๊บหนึ่งนะคะใน vlog นี้นะปอจะมีมาบอก Product ใหม่รีวิวกับเพื่อนๆกันที่เพื่อนๆทุกคนขอกันเข้ามาเยอะมากๆปอกำลังมาแต่งหน้าเนาะ สีตัวสีหน้านี่คือคนละสีแบบจริงจังเลยนะคะแล้วก็ดูมือ <laughs> ในหน้ามือปอแล้วก็หลังมือ <laughs> คือแบบ fake tan มาทุกคนจะทำให้เราดูแทนนิดนึงเพราะรู้สึกว่าถ้าเกิดเรา fake tan จะทำให้เราดูแบบผอมขึ้นนะเอาจริงเออวันนี้จะไปถ่ายรูป photoshoot ริมทะเลกันนะครับสำหรับ Product ใหม่สำหรับ SCLUXE Beauty นี่เองนะคะเดี๋ยวจะมาพูดถึงในวิดีโอนี้นะหน้าวันนี้นะคะปอก็จะมา แต่งกันแบบ beachy อะไรอย่างเงี้ยกำลังนึกอยู่จะใส่เออกำลังนึกอยู่จะใส่คอนแทคเลนส์ดีไหมอะ ถ้าเกิดจะไป beachy ต้องไม่ต้องใส่คอนแทคเลยเนาะใส่แล้วเดี๋ยวจะเมื่อยตาเข้าไปเลย Product ใหม่ของ SCLUXE Beauty นะคะเป็นเหมือนคล้ายๆกับอย่าไปเรียกว่า range ใหม่เลยจะเป็นเหมือน item ที่ปอเพิ่มขึ้นมาเพราะเพื่อนๆหลายคน request กันเข้ามาเยอะมากๆ แล้วก็ร้องขอกันเข้ามาเยอะมากๆ Product นี้ปอใบ้ได้เลยว่าเพื่อนๆเห็นปอใช้กันมานานสักพักใหญ่ๆแล้วนะคะ คือเห็นปอใช้ก่อนที่จะออกตัว SCLUXE Beauty Fresh Gloss ทุกคนไหนทายสิ drum roll ทายสิว่าคืออะไร คอมเมนต์บอกมาตอนนี้เลยว่าเพื่อนๆเดาว่ามันคืออะไร แล้วเดี๋ยวจะมาเฉลยกัน <laughs> ถึงแม้จะไปทะเลถ้าเราก็จะต้อง glam up อยู่นะคะ คือแบบจะจัดแบบแต่งหน้าเต็ม แต่แบบจะดูแบบ bronzy glow glow อะไรอย่างเงี้ยเฉยๆอะไรอย่างเงี้ยสำหรับ item ใหม่ที่ปอจะมา add ใน SCLUXE Beauty นะคะ จะเป็นเหมือน accessory item อะไรอย่างงี้นิดนึงนะคะ นั่นก็คือ SCLUXE Mirror นี่เองนะคะทุกคน มันคือกระจกจาก SCLUXE นี่เองนะคะ นี่จากที่เห็นได้ว่ามันวาวและเงามากเป็นสีทองโทนชมพู และกล่องนะคะจะมาเป็นแบบนี้ นี่ โทนชมพูเหมือนกัน นี่คือ item accessory เล็กๆ น้อยๆ item ใหม่ที่ปออยากจะมา add ใน collection ของ SCLUXE Beauty กันนะ สวยมากปอยังไม่เคยเห็นกระจกที่ไหนเป็นแบบนี้ที่แบบเป็นเงาๆอย่างเงี้ยเออไม่รู้เข้าข้างตัวเองหรือเปล่านะอาจจะมีแล้ว แต่คือปอยังไม่เคยเห็นกันเลย <laughs> จะเป็นกระจกสีทองอย่างนี้นะคะ จะเป็นสีทองเดียวกับตัวฝาข้างบนของตัว SCLUXE Fresh Gloss นะคะนี่และโลโก้เดียวกัน โลโก้จะเขียนว่าเป็น SCLUXE แต่โลโก้นี้จะเป็นแค่แบบโลโก้แบบ initial เฉยๆเนาะกับเพื่อนๆมีแล้วอ่ะจะต้องมีจริงๆทุกคนมันแบบมันเข้าเซตกันมาก และกล่องสีดูสิน่ารักมากอุ้ยราคากระจกของ SCLUXE Beauty ชิ้นนี้นะคะ ราคาชิ้นละ สามร้อยห้าสิบ บาทเท่านั้นนะทุกคน เพื่อนๆสามารถไปสั่งกันได้ใน ไลน์ at SCLUXE ตอนนี้ได้เลยนะ ทุกคนปอจะบอกเลยว่า item ชิ้นนี้ ทุกคน request ขอกันมาเยอะมากๆ และวันนี้มันมาแล้วนะคะโอเคเรามาแต่งหน้าก่อนหน่อยเพราะว่าถ้าเกิดว่าปอไม่แต่งอาจจะไม่ได้ออกจากบ้านนะคะ วันนี้ที่เราจะไปกันค่ะ คือปออยากจะไปถ่ายรูปให้กับตัวอ่ากระจกของเขาด้วยเนาะเพราะว่าน้องเขาเพิ่งมาออกมาใหม่ก็จะอยากให้ความสนใจเขาหน่อยนึงอะไรอย่างเงี้ยเป็นแค่ feel แบบชิลๆริมทะเล หาเรื่องไปทะเลสำหรับปอด้วยอะไรอย่างเงี้ยเรากลับไปถิ่นเก่าแถวบ้านเก่าปอกันนะ ถ้า <laughs> เกิดเพื่อนๆเห็นจะรู้เลยว่าเออแถวเนี้ยแหละเคยเห็นกันอยู่บ่อยๆกันแล้วแหละมันคือถิ่นเก่าของเราเองทุกคนไม่ใช่สำหรับแค่ปอ มันคือของเพื่อนๆด้วยเพราะเพื่อนๆก็ดูวิดีโอปอมาถูกไหม <laughs> ต้องขอโทษมือปอด้วยนะปอรู้สึกว่าปอ fake tan มือปอคือแบบได้หยาบมากดูสิดูความหยาบของ fake tan มือปอโอ๊ยทำไมเป็นอย่างนี้แล้วคือจะไปถ่ายรูปแล้วคือจะไปถือ คือตัวกระจกที่เพื่อนๆเห็นกันมาตั้งแต่แรกเลยค่ะตั้งแต่ตอนที่ปอออกตัว SCLUXE Beauty Fresh Gloss อีกแต่ปอจะบอกว่าตัวเนี้ยมันคือตัวที่ปอทำมาตัวแรกแล้วคือปอยังไม่ได้แบบปรับเปลี่ยนอะไรเลยคือแบบเรื่องสีเรื่องอะไรอย่างเงี้ยและ Final Product ที่ปอออกมานะคะมันคือเป็นแบบนี้นี่เองนะเห็นป่ะจะมีความสีของสีทองของตัว Product ที่เพื่อนๆจะได้กันถ้าเกิดเพื่อนๆสั่งซื้อตัว SCLUXE Beauty Mirror เนี่ยจะมีความสีทองแบบทองแพงกว่าทุกคนนี่คือทองที่ปอใช้มาตลอดซึ่งปอว่ามันก็สวยนะแต่ปอคิดว่ามันยังไม่สุดทุกคนปอก็เลยไปทำทองมาใหม่นะคะให้มันทองแบบไม่ใช่ทองเหลืองอย่างนี้อะสำหรับปอตัวนี้มันทองเหลืองเกินไปเนอะอยากจะให้มีความทองแบบ ทองแบบเบาๆเหลืองเบาๆอะไรอย่างเงี้ยก็เลยได้มาเป็นตัวนี้เออวันนี้ปอจะมาใช้ตัวนี้ก่อนนะคะเพราะว่าตอนนั้นอะปอมีอยู่ไม่กี่อันแล้วปอจะต้องไปใช้ถ่ายรูป <laughs> ลุควันนี้บอกเลยว่าจะต้องมาทา Fresh Gloss สี Sugar Baby แน่นอนเพราะว่ามันจะต้องเข้ามากับลุคนี้ปอไม่เคย fake tan ตัวสีแบบอย่างนี้มันนานมากคนผิวขาวนะแต่จะไม่ได้ขาวขนาดนั้นแต่คือถือว่าขาวเลยอะเพื่อนมันเพื่อนมันเห็นกันอยู่แล้วว่าว่าปอขาวอยู่เลยช่วงเนี้ยแล้วคราวนี้ปอก็แบบเออ fake tan นิดนึงแล้วเพราะว่าปอไม่ได้ไปทะเลด้วยมันก็เลยทำให้ปอผิวขาวนะคะ แต่คือการ fake tan ของปอรอบเนี้ยปอไม่เคย fake tan แบบคือหนึ่งแขนอะปอใช้ประมาณสี่ปั๊มในหนึ่งแขน <laughs> มันเลยออกมา dark ขนาดนี้ค่ะวันนี้ผิวดีมากอะจริงๆรู้สึกความผิวดี ดีเนาะตื่นเช้าตอนแรกนึกว่าจะโทรมแต่คือผิวดีเฉยแล้วก็อยากจะบอกเพื่อนทุกคนกันนะคะว่าตอนนี้ทุกคนกระจกของ SCLUXE Beauty Mirror ชิ้นนี้นะคะสามร้อยห้าสิบ บาทใช่ไหมแต่ถ้าเกิดเพื่อนๆนะคะสั่งซื้อ SCLUXE Beauty Fresh Gloss หนึ่งเซตทั้งเซตนะคะจะได้รับกระจกไปฟรีหนึ่งชิ้นเลยนะคะทุกคนก็คือเหมือนกับสั่งซื้อทั้งเซตได้ของขวัญมูลค่าสามร้อยห้าสิบ บาทไปฟรีๆเลยนะแต่คือแบบไม่อยากได้ได้ไงสวยขนาดนี้มันสวยแล้วแบบมันน่ารักแต่มันแบบมีแพงมีความ glam อะไรอย่างเงี้ยมากโอ้ยมันได้ทุกคนมันต้องได้มันต้องมีต้องมีทั้งตัว Fresh Gloss แล้วก็ทั้งกระจกเลยนะคะจริงๆไม่ได้อยากจะอวยแบรนด์ตัวเองแต่คือมันต้องมีจริงตัวนี้ปอก็ทำอยู่นานทุกคนคิดอยู่นานเออทุกอย่างคือแบบไตร่ตรองมาดีมากจากได้เห็นกันเพื่อนๆเห็นกันแล้วว่าปอใช้กระจกอันนั้นมานานมากแล้วคือปอก็ลองผิดลองถูกว่าจะเอาแบบไหนอะไรไง like everything from SCLUXE like วิดีโอช่องนี้ลืมอะไรปะวะรู้สึกเหมือนปอลืมเลยพอเตรียมของมาแบบตั้งแต่เมื่อคืนแล้วทุกคนวันนี้เป็นอะไรที่แบบ plan ออกมานะไม่ใช่แบบเป็นวันที่แบบเฮ้ยอยู่ดีๆไปอย่างเงี้ยไม่ใช่มันต้อง plan นะทุกคนเฮ้ยเพิ่งทำผมอีกเชี่ยเพื่อนๆทุกคนจะต้องรีบแล้วจริงๆสำหรับโปรโมชั่นพิเศษนะสั่งซื้อ SCLUXE Beauty Fresh Gloss ทั้งเซ็ตและได้รับ SCLUXE Beauty Mirror ไปฟรีๆโปรโมชั่นนี้คือมีจำกัดมากๆเลยนะคะของหมดแล้วหมดเลยจะไม่มีโปรโมชั่นนี้อีกนะขึ้นอยู่กับ while stock last นะว่าของ เหลือเท่าไหร่เนาะแล้วคือบอกเลยว่าไม่ได้มีของเยอะเนาะเออโปรโมชั่นฮอตขนาดนี้ต้องไปลองนะทุกคนใครอยากลอง SCLUXE Beauty Fresh Gloss มานานหรือว่าอยากได้ทั้งเซ็ตมานานอะไรอย่างเงี้ย จะต้องจัดแล้วพอจะได้กระจกไปฟรีๆ <laughs> ปอจะลงปากนะจุดนี้ไว้ก่อนนะคะด้วย SCLUXE Beauty Fresh Gloss สี Sugar Baby นะ ทาอย่างนี้เลยเพราะว่าเดี๋ยวจะต้องไปเติมเลยละแต่ตอนออกจากบ้านเอาแค่แบบ ให้ความ bronze และ glow ไงล่ะยังกับ Beachy Girls ที่ไหนมา bronze แล้วก็ <laughs> bronze มาก สวยอะ แบบสวยจังเลยอะ นี่คือของที่เตรียมไปกันวันนี้นะคะจะเห็นเยอะมากชุดที่ใส่ไปนะจุดนี้นะคะเดี๋ยวจะต้องออกจากบ้านแล้วนะโอเคเดี๋ยวมาดูกันไป โอเคทุกคนตอนนี้นะคะเรากำลัง หาที่จอดกันอยู่นะ คนไม่เยอะมากแต่คือที่จอดคือไม่มีเลยเฮีย กลับมาถิ่นเดิมของ saranya นะ ถิ่นหัวเก่าเอ้ยไม่ได้พวกนี้
ไว้ <laughs> ตัดนะคะอันนี้
เย้ ได้ที่จอดแล้วค่ะ
เย้
ทุกคนดูเกลียดเราเลยเขาจัดรถเรา
เขาจัด
ทุกคนดูจัดรถเรา
เขาจัดเขาบอกว่าเฮ้ยทำไมขับช้าวะ
แป๊บหนึ่งนะทุกคนแล้วคือแบบกูก็งงๆอยู่ sorry sorry งงมากทุกคนเอาจริงแล้วคือ saranya c ขับรถแข็งมากอี
ว่ายลองรถ
แล้วคือแบบมึงมาให้กูย้ายไปไหนเยอะแยะของมึงโอ๊ย
ไม่เราไม่ได้ถามด้วยนะประเด็นและก็ขอบคุณสำหรับการติดตามนะคะสำหรับ
เย้
vlog วันนี้ก็จบเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ
จบแล้ว
<laughs> ตรงนี้จอดได้กี่ชั่วโมง
เย้ สองชั่วโมง
เลิศ
แต่คือประเด็นคือสั่งจากสองชั่วโมงคือกูต้องย้ายเหรอหรือว่าไงนึกออกไหม
เออนั่นน่ะดิ แต่ใครจะรู้ว่าสองชั่วโมงแล้วอ่ะ
แป๊บนึงนะคือเราพเราจอดแบบ parallel parking ไม่ไม่เก่งเว้ย แล้วกูจะไปชน
อ่ะฝึกหนึ่ง
I'm such a Asian driver เราคือเราจอดอย่างนี้ไม่เก่งเว้ยแก
อืม อ่ะลองดู
อ่ะ
แล้วคือเขาก็มาดูพวกเราแบบ แบบนั่งดูอ่ะผลผลิตบอกอ่ะกูให้มึงละอ่ะ
กู
ไหนมึงจอดสิอ่ะมาสิว่ามึงจะจอดยังไง
มึงดูมึงจะจอดยัง
อ่ะ
แกทำได้หมดให้เราได้อยู่ได้ปะ
ได้เฮ้ยเฮ้ย
แบบ this is embarrassing as
เขาว่ากูเกลแล้วค่ะ ไปแล้วค่ะกระเทยหนีแล้วค่ะไม่ดูแล้วค่ะ แล้วเราคือยังไม่เสร็จ thumbnail ของวันนี้กูได้ละกูได้ละมาฝึกจอดรถที่เบลโมรัล
จอดไม่เป็น
แต่ตอนนี้ก็คือ สิบปีผ่านไป ไม่กลับไปคือโนล่ามีหลานแล้วเด้อ
ได้แล้ว
และนี่คือโฉมหน้านะคะของผู้ที่อุ้ย
มีตำรวจมาอีก
เฮีย <laughs> ลก
ได้ปะวะ ทำไมทุกคนคือมองเราแบบเราเป็นคนแปลกๆอะ
มีพิรุธสุดแล้วคันพวกเราอะ คือ
ไปตำรวจมา
ถ้าจะโดนจับก็คือวันนี้เนี่ยแหละ
โอเคได้แหละ
โอเค
ได้ปะได้ดิ
ได้
ทำไมตำรวจมองมองให้กับตำรวจมองเราแปลกๆวะ
สวัสดีค่ะ ตำรวจนะคะก็ผ่านไป คุณแม่คือเรื่องคืออะไร คือคุณแม่เขายังไง <laughs> แล้วมันคือยังไงเนี่ยเรื่องเนี้ย
โอเคเราก็ถ่ายรูปกันมาแล้วนะคะตอนนี้คือร้อนมากคนดูจากหน้าเรากำลังจะไปกิน Fish and Chips กันแล้วค่ะ Fish and Chips ร้านนี้คือเป็นร้านโหเสียงดังมากเวอร์เป็น Fish and Chips ร้านโปรดของปอเลยนะถ้าเกิดว่ามาตรงนี้คือจะต้องไปกินนะคะต้องมาดูกัน Expire two fifty กี่โมงแล้ววะ นี่นะคะเรามาถ่าย SCLUXE Beauty กระจกใหม่กันนะมาที่ริมหาดทะเล ตอนนี้แสงสวยมาก
ได้ปะ
เรื่องนี้ตอนแรกเพราะว่าปอจะไม่พูดแล้วนะจริงๆปอรู้สึกว่าตอนเนี้ยมันมาถึงจุดที่ไม่พูดไม่ได้แล้วอะในเมื่อประเทศมันมาถึงจุดนี้แล้วสถานการณ์มาถึงจุดนี้แล้วนะคะเพื่อนๆน่าจะเห็นกันแล้วนะคะว่าปอมีจุดยืนชัดเจนเนาะแต่สิ่งที่ปออยากจะมาพูดกับเพื่อนๆทุกคนหรือมาแรนกับเพื่อนๆทุกคนนั้นนี้นะคะคือเรื่องที่ปอรู้สึกว่า มันไม่ถูกต้องและที่ปอรู้สึกเหมือนกันว่าใครหลายคนก็รู้สึกว่ามันไม่ถูกต้องนะคะปอโตเมืองไทยปอเกิดเมืองไทยปอ สุดท้ายแล้วยังไงปอก็คือคนไทยเนาะประเทศไทยจะเป็นประเทศประชาธิปไตยหรือว่ามี freedom of speech ได้ยังไง ถ้าเกิด you ไม่สามารถออกความเห็นหรือพูดในสิ่งที่เราอยากพูดได้อะปอรู้สึกว่าเมืองไทยมีหลาย ๆ อย่างที่คือหนึ่งเลยนะ you ไม่สามารถพูดไม่ดี หรือมีความเห็นเกิด you พูดไม่ดีหรืออะไรขึ้นมา you จะแบบโดนทำโทษ you จะเข้าคุกโดนจะโดนปรับโดนทำนู่นทำนี่แค่ bring up เรื่องนี้ขึ้นมากับเพื่อน ๆ ที่ดูปออย่างเงี้ยเอาจริงในใจลึกๆของปอตอนเนี้ยปอยังกลัวเลยทุกคนกลัวว่าแบบเฮ้ยกูจะโดนงานเข้าหรือเปล่าว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นกับเราหรือเปล่าวะอะไรเงี้ยคือแบบเรามาถึงจุดนี้ได้ยังไงที่เราแบบเรากลัวที่จะออกความเห็นของตัวเองอะที่จะมามีปากมีเสียงปอไม่โอเคในจุดเนี้ยมาตั้งนานแล้วกับเมืองไทยอะทุกคน แต่คือปอไม่เคยพูดเพราะกูกลัวนึกออกปะแต่พอมาตรงเนี้ยปอไม่แคร์ทุกคนแต่คือจุดนี้ถ้าเกิดว่าปอโดนงานเข้าก็ ช่างมันแล้วนะไม่มีงานเข้างานสปอนเซอร์สปอนเซอร์ไม่เข้าเพื่อนๆก็ช่วยอุดหนุนแบรนด์ SCLUXE ของปอด้วยนะคะ เป็นสิ่งที่ทำให้ปออยู่ต่อไปได้นะ มันเป็นอะไรที่แบบ hypocrite อะทุกคนผู้นำประเทศอย่างเงี้ยออกมาพูดอีกอย่างหนึ่งแต่จริง ๆ แล้วประชาชนอะทำได้อีกอย่างหนึ่งอะแบบมึงไม่ออกไปสักทีอะไรเงี้ยมันแบบมันจะสูบเลือดสูบเนื้อประชาชนแล้วก็ประเทศชาติไปถึงไหนอะมันแบบกลุ่มคนกลุ่มนี้แบบมึงต้องการอะไรปอดูข่าวการเมืองเมืองไทยทุกคนปอรู้สึกแบบยิ่งปอดูปอยิ่งเครียดปอยิ่งแบบไอ้เหี้ยมันเกิดอะไรขึ้นวะแบบทำไมทุกอย่างมันแบบมันไม่ make sense ทุกอย่างมันไม่มีความแฟร์ในโลกนี้เลยอะทำให้ปอรู้สึกแบบ helpless อะแบบไอ้เหี้ยกูทำอะไรกับประเทศไม่ได้เลยปอเลยอยากจะออกมาพูดในวิดีโอนี้พูดจุดยืนของปอให้ทุกคนได้ฟังกันนะคะ อย่างน้อยคือ express หรือบอกความคิดของปอให้ทุกคนได้เห็นได้ อย่างที่เขาอาจจะไม่เคยเห็นมาก่อน สั่งข้าวหน้าปลาไหลมากินนะคะ เย่ เรื่องหลายอย่างที่ปอจะมาพูดเหมือนปออาจจะเอาเรื่องมา relate กับชีวิตปอกับตัวเองมากกว่าค่ะปอเป็นคนมีความฝันทุกคนแล้วปอแบบเป็นคนที่แบบอยากจะเห็นอนาคตที่สดใสอ่ะปอรู้สึกแบบเจ็บปวดแทนคนที่อยู่เมืองไทยตอนนี้เด็กรุ่นใหม่หรือวัยรุ่นเมืองไทยหรือคนอายุเท่าปอตอนนี้นะคะ เหมือนเขาไม่เห็นความฝันหรืออนาคตสดใสในเมืองไทยกับระบบรัฐบาลตอนนี้อ่ะสำหรับเด็กรุ่นใหม่หรือแบบว่าผู้ใหญ่ วัยแรกๆอย่างปอมันเป็นอะไรที่แบบ แม่งโคตรแบบ crush ความฝันของคนคนหนึ่งเลยที่แบบไอ้ประเทศกูแบบ ไม่รู้จะไปยังไงอ่ะ you จะรู้สึกดีกับตัวเองได้ไง จะมีแรงผลักดันที่จะแบบทำให้ตัวเองไปต่อกับชีวิตของตัวเองได้ยังไงในเมื่อกับประเทศชาติอ่ะกูยังไม่เชื่อมั่นแล้วอ่ะเออเพราะสำหรับปอการที่เรามีความฝันและมีอนาคตที่สดใสมันคือเรื่องที่สำคัญสำหรับทุก human being ทุกมนุษย์ทุกคนนะคะ ที่จะก้าวต่อไปในอนาคตและแบบสามารถอยากที่จะสร้างอนาคตที่ดี หรือพัฒนาประเทศได้ต่อไปเรื่อยๆเนาะตอนนี้มันมีแต่แบบคนโกงกินเงินภาษีประชาชนบ้านเมืองนู่นนี่ คิดแต่ตัวเอง แต่กลุ่มคนกลุ่มเดียวที่แบบจะ benefit กันเรื่อยๆต่อไป คนรอบข้างเป็นยังไงกูไม่สนใจอ่ะ อันนี้คือแบบปอคิดมาตั้งนานแล้ว แต่นี่คือครั้งแรกที่ปอออกมาพูดแบบพูดอย่างนี้ปอรู้สึกว่าตั้งแต่เราเกิดจนถึงเข้าโรงเรียนจนเราโดนปลูกฝังหรือว่าสั่งสอนมาตั้งแต่เด็กๆเลยนะ เรื่องที่มันแบบที่แบบมันไม่ใช่อ่ะ แต่มันมาจาก system หรือมาจากโรงเรียนของเราอ่ะ มันได้ ออกแบบมาอย่างนี้แล้วเพื่อที่จะให้เราได้เข้าใจในสิ่งนี้ในแบบนี้ปอนะทุกคนนี่คือแบบอาจจะแบบคนอื่นจะไม่คิดอย่างปอนะ you don't know enough but you don't know about anything else this is all you know นี่คือสิ่งที่เธอรู้ว่ามันคือถูกปอมาคิดนะนะทุกอย่างมัน make sense นะทุกคนเพราะว่าแบบเราโดนสอนที่โรงเรียนอย่างเงี้ยแต่คือโรงเรียนส่วนมากอยู่ในระบบของรัฐบาลอะแต่คือรัฐบาลบางคนบอกโรงเรียนว่าโรงเรียนควรจะสอนอะไรเราอย่างอะไรยังไงคือแบบเราโดนสอนในสิ่งที่เขาอยากให้เรารู้ตั้งแต่เด็กๆอะ manipulated ว่านี่คือสิ่งที่อยู่ควรที่จะรู้ you รู้เท่านี้พอ you ไม่ต้องรู้มากกว่านี้ หรือว่านี่คือถูกทั้งนั้นที่แบบมันควรที่จะมองสองแง่สองงามได้อะไรอย่างเงี้ยอะไรอย่างเงี้ยมันโดนทำมานานมากจนแบบ ทุกคนคิดว่ามันคือเรื่องปกติไปแล้วอะตอนที่ก่อนที่ปอจะมาอยู่ต่างประเทศทุกอย่างที่เราทำมาปอก็คือนึกว่ามันคือเรื่องปกติ คนที่ออกมาประท้วงหรือคนที่คิดแบบอะไรอย่างเงี้ยเขาสามารถเริ่มเห็นความแบบแอบเผด็จการของ ระบบประเทศชาติขึ้นมานิดนึงแล้วว่าแบบเฮ้ยมันไม่ไม่ใช่นี่หว่าไม่ make sense นี่หว่าซึ่งซึ่งปอไม่ได้พูดมันไม่ดีนะแต่คือแบบ ปอรู้สึกว่าการทำอะไรอย่างเงี้ยมันเป็นอะไรที่แบบ you ใส่อะไรสักอย่างเข้ามาในหัวเด็กเล็กๆน้อยๆมาเรื่อยๆเรื่อยๆตั้งแต่เด็กๆอะทุกคนภาษีเมืองไทยไม่ถูกกว่าภาษีของประเทศอื่นๆเลยนะคะไปกับที่ทำงานอย่างเงี้ยสามชั่วโมงต่อวันหรือสี่ชั่วโมงต่อวันอะไรอย่างเงี้ยแล้วคนเราจะแบบมีกำลังมีแบบจิตใจมีอารมณ์มีความคิดที่จะไปทำอย่างอื่นหรือแบบทำให้ตัวเอง เป็นแบบคนที่พัฒนาตัวเองขึ้นได้ยังไงในเมื่อแบบ ในเมื่อแค่แบบกูทำงานแค่นี้กูก็เหนื่อยแล้วอะปอพยายามจะพูดคือเหมือนกับทุกอย่างรวมๆอะ มันสามารถทำให้ได้ดีกว่านี้อะนึกออกปะในหลายๆอย่างให้คนรุ่นใหม่มีความหวังอะมีความหวังกับประเทศมีความหวังกับความฝันของตัวเองว่าตัวเองจะสามารถสานฝันต่อได้ทำนู่นทำนี่ต่อได้โดยที่ไม่มีอะไรมหาศาลขนาดเนี้ยมาหยุดรั้งไว้ตอนนี้รู้สึกว่าคนไม่สามารถเห็นอนาคตได้ไม่ใช่เพราะว่าเรื่องเล็กๆน้อยๆแล้วมันคือแบบมึงไม่สามารถเห็นแบบอนาคตได้กับประเทศตัวเองอะไรอย่างนี้มากกว่าเลยอะซึ่งปออยากจะบอกทุกคนว่าอย่าหมดความหวังนะทุกคนที่ออกมาก็คือปอมั่นใจว่าเขายังไม่หมดความหวังกันทุกคน wants to make a difference หรือว่าทุกคนที่ออกไปเพราะอยากจะทำให้อะไรเกิดขึ้นที่มันจะต้องมีอะไรเปลี่ยนแปลงกันแล้วนะคะปอขอให้เพื่อนๆทุกคนที่ไป เดินปลอดภัยนะคะปอทำได้เท่าที่ปอสามารถทำได้นะจุดนี้แล้วนะคือปอออกมาแสดงจุดยืนแล้วก็ความคิดของปอเองนะคะและไม่ได้จะทำมาเพื่อให้ทุกคนมารักมาชอบมาอย่างนี้ด้วยไม่แน่ใครหลายคนที่ดูวิดีโอปอที่เขายังแบบเออไม่ get ไม่เข้าใจแล้วได้ฟังที่ปอพูดอาจจะ make sense กับเขามากขึ้นก็ได้อะไรอย่างเงี้ยซึ่งหลายๆอย่างมันก็ make sense สำหรับปอแต่คือเรื่องหลายอย่างมันก็ยังไม่ make sense สำหรับปอแต่คือปอมองในแง่คิดของปอในแง่คิดของสาวเพิ่งแบบกำลังจะเริ่มทำงานกำลังจะอยากมีความฝันมีชีวิตถ้าเกิดว่ามันไม่มีอะไรไม่ดีทำไมถึงจะต้องมาห้ามให้พูดอะนึกออกปะคือแบบแค่พูดก็พูดไปเพราะว่ามันไม่ใช่แบบมาห้ามไม่พูดมันเหมือนกับ มันแปลกๆอ่ะมันไม่มีประเทศไหนทำอ่ะพูดมันมันห้ามไม่พูดแต่มันห้ามไม่คิดไม่ได้มันเหมือนกับเป็นการกดขี่จนแบบกฎหมายมันแรงมากจนแบบบางครั้งปอแบบแค่ปอคิดเขาจะมาอ่านความคิดเราได้ปะวะแล้วเราจะแบบเข้าคุกมันมาถึงจุดนี้ได้ยังไงขนาดแค่กูคิดกูยังกลัวเลยอ่ะปอเข้าใจว่าตอนนี้ประเทศไทยกำลังลุกเป็นไฟ freedom of speech ถูกไหมประชาธิปไตยถูกไหมคนไหนที่เขาคิดต่างกับเราหรือคิดไม่เหมือนกันนะคะเราต้องเคารพของเขาในจุดนั้นด้วยนะไม่ใช่ว่าไอ้เหี้ยคนนี้แบบแม่งเลวคิดต่างกับเราแบบเราไม่รู้ว่าสถานการณ์เขาเป็นยังไงชีวิตเขาเป็นยังไงอะไรมายังไงเหตุผลหลักของประชาธิปไตยนะคะคือการที่เราเคารพการตัดสินใจของแต่ละคนนะทุกคนไม่ใช่แค่เฉพาะของตัวเองหรือของแต่ละคนสมมติว่าเพื่อนอยู่อย่างเงี้ยเพื่อนอยู่อีกฝั่งนึงแล้วอยู่อีกฝั่งนึง you อาจจะแบบไม่เคารพในการตัดสินใจของเขาในความคิดของเขาก็ได้หรือหลายคนอาจจะไม่เคารพการตัดสินใจของปอหรือความคิดของปอแต่นั่นมันคือสิทธิ์ของคนแต่ละคนนึกออกปะนั่นคือสิทธิ์ของเพื่อน you ที่เขาจะคิดอย่างนั้นนั่นคือสิทธิ์ของปอที่ปอจะคิดอย่างนี้ you นั่นคือสิทธิ์ของ you ที่ you จะคิดอย่างนี้สมมติว่าอาดาราบางคนอย่างเงี้ยที่มีชื่อเสียงมากมายแต่เขาคิดต่างอะ ปอเข้าใจว่าคนจะไปเกลียดเขาเลยเขาแต่คือ at the end of the day สุดท้ายแล้วอะมันก็คือสิทธิ์ของเขาทุกคนทุกคนจะต้องเคารพในจุดนี้ว่าคนคิดต่างได้เพราะว่า ถ้าเกิดว่าเราไม่เคารพคนคิดต่างหรือสิทธิของแต่ละคนมันเหมือนกับทุกอย่างมันจะแบบมันมันจะแบบไม่ไม่ไม่ make sense อะนึกออกปะปอคุยรู้เรื่องไหมเนี่ยปอรู้ว่าปอมาพ่นมาแบบพ่นแบบไม่ค่อยรู้เรื่องอะแล้วก็นะทุกคนมีความหวังกันต่อไปนะปอเชื่อว่าทุกอย่างมันจะต้องดีขึ้นเองทุกคนหรือว่าถ้าเกิดมันไม่ดีขึ้นมันจะต้องมีอะไรอย่างนี้เกิดขึ้นมาอีกแล้วมันจะต้องดีขึ้นจนได้หรือถ้าเกิดมันไม่รู้จะทำยังไงก็นะย้ายประเทศนี้ <laughs> ล้อเล่นนะถึงแม้ปออยู่นี่แต่คือใจปออยู่เมืองไทยงานปอเมืองไทยครอบครัวปออยู่เมืองไทยมั่นใจนะคะว่าตอนนี้รุ่นทวดรุ่นย่าของเราที่ดูทีวีส่วนมากนะของปอก็เป็นกำลังจะแบบเนี่ยมันเอามานู่นมันนั่นนี่มันทำนู่นมันทำนี่แต่คือเราก็ต้องเข้าใจว่าเขาโดนสอนมาแบบนี้ทุกคนแบบเขาโตมาแบบอย่างนั้นน่ะแต่คือเราเพิ่งมาได้โดน เบิกเบิกตาออกมาเห็นโลกแห่งความจริงมากขึ้นน่ะรุ่นนั้นคือแบบนั่นคือสิ่งที่ถูกต้องของเขาแต่คือตอนเนี้ย โลกเรามันหมุนมาไม่รู้กี่รอบแล้วมันเปลี่ยนพัฒนามาเรื่อยๆแล้วจนแบบ certain things ที่ประเทศไทยใช้อยู่มันไม่ work อีกต่อไปแล้วนะคะ That's not how it works anymore in this day.